สวัสดีค่ะ วันนี้วัลย์ สวนครัวจะพามาชมผักสวนครัวนะคะ หลังจากที่ใช้ปุ๋ยหมักสูตรนี้ไปนะคะ เนี่ยค่ะ ปุ๋ยหมักที่ทำไว้นะคะนำไปใส่ผักสวนครัว เดี๋ยวไปชมผักสวนครัวด้วยกันค่ะคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ใช้ปุ๋ยหมักสูตรนี้ไปนะคะ กับผักเป็นแบบไหนนะคะ ไปชมกันค่ะ ใบเริ่มเขียวขึ้นมากเลยค่ะ หลังจากที่ปุ๋ยหมักที่ทำไว้นะคะ เริ่มใช้งานได้ก็นำมาใส่ ตอนนี้นะคะ พืชผักที่เพาะชำไว้นะคะ ตอนนี้ก็ขึ้นแบบนี้แล้วค่ะ ขึ้นช่ายนี่ค่ะ เพาะเมล็ดพันธุ์กล้าไว้ ตอนนี้ขึ้นแบบนี้แล้วค่ะ ขึ้นดีมาก เพาะใส่กระมังไว้ค่ะ เดี๋ยวโตขึ้นอีกสักหน่อยหนึ่งก็จะแยก เป็นผักที่เพาะไว้นะคะ แล้วก็เราก็เลยนำเอาปุ๋ยหมักมาทดลองใส่นี่ค่ะ ต้นของเขา นี่ก็คือต้นหอม หอมแขกนะคะ ก็นำมาปลูกไว้ทดลองปลูกค่ะ นี่นะคะ เป็นการทดลองปลูก แล้วก็นำส่วนผสมของปุ๋ยหมักที่ทำไว้นะคะ มาผสม แล้วก็ใส่ไปแบบนี้นะคะ ปรากฏว่าดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะผักชีที่ใส่ไปนะคะ ที่ทำปุ๋ยหมักมาใส่ไป มะเขือเทศโตไวมากเลยค่ะ หลังจากที่ได้นำปุ๋ยหมักมาใส่ไม่กี่วันนะคะ ต้นของเขาเจริญเติบโตได้ไวมากๆเลยค่ะ ปุ๋ยหมักสูตรนี้ทำแล้วนะคะนำมาใส่ต้นไม้ นี่นะคะ ต้นมะเขือเทศ ดีมาก ถ้าใครที่เริ่มปลูกผักแล้วไม่มีปุ๋ยหมักนะคะ ทดลองทำสูตรของวัลย์ สวนครัวเลยค่ะ สูตรนี้นำมาใส่ต้นไม้ดีมากนี่นะคะ ขอบอกเลยค่ะว่าดีมากจริงๆ จากต้นมะเขือเทศ การเจริญเติบโตหลังจากที่ใส่ไปได้ประมาณ 7 วันนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไป 7 วัน ต้นมะเขือเทศรู้สึกจะโตไวมากเลยค่ะ นี่นะคะ ต้นของเขา ถ้าใครชมคลิปที่ผ่านๆมานะคะ จะเห็นว่ามะเขือเทศตรงนี้ยังไม่โตขนาดนี้นะคะ แต่ตอนนี้นี่ค่ะ ไวจริงค่ะ นี่นะคะพริก ที่ทำคลิปให้ชมไปตอนนั้นต้นยังไม่ใหญ่ขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้ต้นของเขานี่ค่ะ แล้วมาดูนะคะ แต่ละต้นก็เริ่มแตกพุ่ม พริกก็ใส่ไปนะคะเนี่ยค่ะ ผลงานของ ปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยหมัก นี่ค่ะใบยี่หร่า ใบใหญ่ขึ้นมากเลยค่ะ ใบยี่หร่า มะเขือเทศ จากผลงานของ ปุ๋ยหมักนะคะ ใส่ไปเพียงแค่ 7 วันนะคะ ใบกะหล่ำ นี่นะคะ ผัก กาด ที่ทำคลิปให้ชมไปนะคะ ยังไม่ โตขนาดนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะดูใบของเขาค่ะ แล้วก็มาดูแตงค่ะนี่ค่ะ เลื้อยขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ นี่นะคะ ใส่ไปที่โคนแบบนี้ได้เลยค่ะ เริ่มออกดอกออกลูกแล้วค่ะนี่ค่ะ มะเขือก็ติดลูกแล้วนะคะ มะเขือก็ลูกนี่ค่ะลูกมะเขือเดี๋ยวชม นี่ค่ะ ปุ๋ยหมัก นี่ก็เริ่มเอามาใส่ได้ไม่นาน มีเบี้ยพริกเบี้ยมะเขือขึ้นด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ต้นบวบก็เริ่มแตกแขนง ชมใกล้ๆค่ะมะละ ออกดอกดีมากเลยค่ะแล้วก็ติดลูกด้วยนะคะ ติดลูกเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็เริ่มเก็บ เนี่ยค่ะนำไปกินกับน้ำพริกนะคะ ลูกประมาณนี้ค่ะ ถ้าลูกใหญ่กว่านี้เม็ดก็จะเริ่มมีเม็ดเยอะเกินไปแต่ถ้าลูกประมาณนี้ เม็ดกำลังอ่อนค่ะ นี่ค่ะ มะละปลูกไม่นานนี่นะคะ ลูก เยอะมากเลยค่ะ มะละ ติดลูกใหม่ก็มีนะคะนี่ค่ะ ลูกใหม่ ปลูกเท่านี้ก็พอกินแล้วค่ะมะละ นี่ค่ะลูกของเขา จ่อลูกใหม่นี่ค่ะลูกใหม่ ก็จะมีลูกนี่ค่ะ ถ้าใครชอบ กินมะระนะคะปลูกเองเลยค่ะนี่ค่ะ ปลูกไม่ยากเลย มะระไม่ต้องฉีดอะไรก็งามแบบนี้เลยค่ะแค่ใส่ปุ๋ยหมัก ที่ทำไว้นะคะนำมาใส่ที่โคนต้น เราก็จะได้มีมะระ ไว้กินเองเลยค่ะไม่ต้องไปซื้อเลยค่ะมะระ ดู วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของวัลย์ สวนครัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะ